ต้องการอีกอันหนึ่ง
สวัสดีครับ
เปิดก้า
<laughs> ตอนนี้เด็กๆกำลังทำกระทงกันอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันอะไร
บอลเลยก็ไม่รู้จำไม่ได้ วันศุกร์
<laughs> วันลอยกระทง โอ้โห อาเกน
นี่ครับ
อาเกนปัก ปัก <laughs> ปักหมุดอย่าง
นู่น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 เอา
ไหนมั่วหรือเปล่าเนี่ยเกณฑ์แม่ดูสิ
เกมปักมั่ว
ทำได้ปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เนาะ
เต็มเลย
ต้องปักตรงนี้กับตรงนี้
อืม โอ้โห ตะปูหมดพอดีนะคะ
ใช่ เกณฑ์แชร์คุ้ม
โอเค เรียบร้อยแล้วเหรอคะเกณฑ์ โอเค ขอบคุณค่ะ
จอน
ไหนแม่ดูสิ
เกมบอกว่าจอน
แม่ <laughs> มันช่างสวยอะไรอย่างนี้ พี่โอดูของน้องดิ
เอ้ย
โอ้นี่ดูของพี่โอเป็นเรียบร้อยเลยนะโอ้ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ แต่ว่า แน่นแน่นอน แน่นแน่นอน ไม่หลุดแน่นอน
ไม่หลุดแน่นอน เดี๋ยวอ้าวไม่หลุดอีก
ใช่ เราต้องทำขอบด้วยนะคะ
คุณครับตอนนี้ตัดไม่ออก เอาคุณคุณเอาตรงไหน
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
คุณ
ได้ไหมคะคุณอาเกณฑ์
คนนั้นบอกว่าไม่ได้
โอ้โห
อะไร
เสร็จแล้วเหรอคะ
อะไร
เสร็จแล้วเหรอคะ
เวลดอนหรือเปล่า
เอ๊ะ คิดดีๆสิ มันเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวตะปูหาย
ไหนเราต้องเอาเราต้องเอาตะปูไป นี่ทำเหมือนพี่โอเนี่ยเกณฑ์
อ้าเนี่ย
เนี่ย <laughs> เอากระทงน้องคืนไปด้วย
อืมตรง
ต้องระวังนะคะพี่โอ
เอา ปัก
ปักลงไปตรงกลางก็ได้ ปักตรงไหนก็ได้ลูก
โอ๊ย ปักไม่เข้า
<laughs> มันแน่นนะลูก อ๋อ เออ ช่วยกันลูก
มีค้อนไหม
<laughs> โอ้ยเกณฑ์เลย ทำได้ไหมเกณฑ์ลูก
เอาไป
ใช้ความระมัดระวังนะคะ เด็กๆ เกณฑ์เดี๋ยวแม่ดูสิ <laughs> ใบตองหลุดออกมาแล้ว อ้าว ได้แต่ตะปู <laughs>
พลังพิเศษ อ้าวต้องการอีกอ่ะ
เอาใบตองอีกเหรอลูก
ใช่ครับมันไม่พอเนี่ยเหลือเยอะเลย
มันเป็นของ handmade อะมันก็ต้องมีบ้างแหละลูก
ไอเกนมันมาก่อน
<laughs> อาเกนต้องใช้ดอกไม้ด้วยลูก
ไอไม่ใช่ตอกตะปูอย่างนั้นเลย
อ่ะแม่ช่วยไหม อ่าเอาเอากล้วยไม้ไหมอ่ะ อ่ะเอาตะปูปักลงไปกล้วยไม้
เดี๋ยว
เอาออกเหรอเออ
ใช้เล็บนี่แหละ
เอาออก
ใช้เล็บ โอ้ตก
โอ้โห อาเกนปักใบตองอย่างเดียวเลยลูก ดูของพี่โอจะเสร็จแล้วนู่น โอ้โห ของพี่โอเป็นกระทงกล้วยไม้ล้วน <laughs> เพราะว่าดาวเรืองกดไม่ลง <laughs> สวยไหมของพี่โอสวยไหมเกณฑ์
ไม่
สวยไหมของพี่โอสวยไหม ว้าว
ไม่นะ
ไม่เนาะ อ่ะเลือก เลือกธูปกับเทียน อาเกณฑ์ได้ยังครับ
ได้แล้วแต่ตอนนี้หนู
อาเกณฑ์เอาสีอะไรลูก
สองอันนี้แล้วก็สองอันนี้
น้องเอาสีอะไร โอเค ธูปลูกตรงนี้ อืม พี่โอเอาสีอะไร เอาธูปอันนึงเทียนอันนึงอันไหน
อืมอ่าเทียนเหรอ อ่า เอาเทียนเป็นสีขาว
เทียนสีขาวแล้วธูปสีอะไร
ทูบ สองอันนี้
อันนึง
อันนึงเหรอ อันนี้
อ่ะสีสีเหลืองใช่ไหมคะ โอเค
หมดแล้ว
<laughs> น้องน้องเด็ก <laughs> ใส่ เยอะเกินนะ
อืม
<laughs> ถ้าเยอะเกินมันก็จะไม่สวยไงพี่โอ
ให้เขาเห็นตัวตัวเองบ้าง เอาให้เขาเห็นสีอื่นบ้าง
นี่อ่ะ
ไม่มีที่วางหรือตู้
อันนี้ของอาเกน แต่แม่ช่วย <laughs> อ่ะน้องมาปักธูปมา
เอาอันนี้
กดลงไป อึ๊บหนึ่งสองสาม วาย แล้วเทียนน่ะ
ทำไมหนูมีสองอันเนี่ย อ๋อเทียนอันหนึ่ง
ใช่เทียนอันนึงธูปอันนึงลูก